เฮ้ย ฮะพี่ อะไร ผมขอถามทางหน่อยได้ไหมครับเอ้ยไม่ได้ถามมันสิ มันจะคุยกับมึงหรือเปล่าทางอ่ะ กูถามมันมันยังไม่ปากกับกูเลยวะ อ๋อพี่ แหมโอ้ย คือผมอยากถามว่าซอยนี้มันไปไหนครับ อ้าว ซอยนี้มันก็อยู่ที่ทุกวันนะมันจะไปไหนนะฮะกูไม่เห็นมันไปไหนสักทีเว้ยโอ้ยเนาะ ผมถามว่าอันอะถามอะไรถามมาเลย ไอ้ผมจะถามว่าซอยนี้มันลึกไหม อ้าวกูจะไม่รู้ได้ไงกูไม่เคยเอาไม้ลำปอไปแย่ดูเลยดิวะฮะโอ้อย่างนั้นเหรออย่างนั้นจริงวะ อุ้ย เฮ้ยตายแล้วบาดดิเล่นเฮ้ยเฮ้ยเวรกรรมธรรมนูญแล้วโว้ยบาทนี่ บาทนี่คือเป็นจังซี่เนาะ ว่าไง พี่ ว่าไง พวง ว่าไงพวง ว่าไงอ่า ลุกลุกลุกเข้าบ้านเร็วเร็วเร็วอ่าเข้าบ้านไหนวะฮะ ฮะไปส่งกูด้วยวะโอ้ยกินเหล้าอยู่บ้านเจ้าด้วยดิฮะไปเกี่ยวไม่ต้องมาตั๋วกูหรอกวะอือไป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 ส่ง ส่งกับส่งฮะไปส่งกูกลับดีๆนะวะอ่ะ อ่า กอดเอวดีๆนะ อ่า อ่า เอ้ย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  เอ้ย อ๋อหอดมองแล้วลงหอดบ้านเจ้าแล้ว ลงหอดแล้วนี่ เอ๊ะ เอ๊ะถึงแล้วยังไงวะ ไอ้ห่า ทีหลังจำไว้นะอย่าขับรถเร็วแบบนี้มันอันตราย เมาคัก เงือดกันเว้ยบ่รู้เรื่องเลย ไอ้ห่าเอ้ย